Healthy Time
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเจมส์เฮลแลบ
สวัสดีครับ ผมเอ็ม Health Lab ครับ
ครับในรายการ Healthy Time นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านขายยาจีอันตึง 2011 นะครับ ซึ่งผมจะพาผู้ชมรายการมาพูดคุยกับนักธุรกิจการแพทย์ในเรื่องไวรัสตับอักเสบนะครับ โดยจะให้คุณเอ็มเป็นผู้อธิบายให้ฟังนะครับ ผมจะสอบถามคุณเอ็มหน่อยนะครับว่าไวรัสตับอักเสบที่เราพูดถึงกันอยู่ณวันนี้
ครับ
มันมีอะไรบ้างครับผมได้ยิน A B C D อะไรพวกนี้มีอะไรบ้างฮะ
ก็จริงๆนะฮะ ตัวไวรัสตับอักเสบนะปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่5สายพันธุ์นะครับ
ครับ
ก็จะมี ชนิด A นะครับ ชนิด B ชนิด C ชนิด D และก็ชนิด E ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่เป็นอยู่ภายในบ้านเราเนี่ยครับเขาจะเป็นชนิดไหนกันครับ
ก็ถ้าพูดถึงบ้านเรานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยที่คนจะติดได้เนี่ยก็จะมีไวรัสตับอักเสบชนิด A แล้วก็ชนิด B ครับ
A และ B
A และ B ครับ
แต่ผมได้ยินไวรัส B เยอะมากแล้วไวรัส A มาจากไหนครับไม่เคยได้ยินเลยฮะ
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยไวรัสตับอักเสบชนิด A เนี่ยจะติดได้ทางน้ำลายแล้วก็ผ่านอาหารนะครับแต่ว่าเผอิญว่าตัวชนิด A เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเนี่ยหายได้เองแล้วก็รักษาได้หายขาด คนก็เลยไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยเขาจะ
อ๋อ
ใช้คำผมจะใช้คำว่า รู้จักกันมากเพราะว่ามีคนพูดถึงกันเยอะเป็นชนิด
ครับ
B
ครับ
แต่ถ้า จะต้องกล่าวถึงอีกตัวนึงก็คือเป็นชนิด C
ครับ
ที่ผมมาพูดถึงชนิด C ทีหลังเนี่ยเนื่องจากว่าเดิมทีชนิด C เนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่ในเมืองไทย แต่ว่าเกิดจากการที่เราไปติดจากการที่ไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาเที่ยวในประเทศเราแล้วก็เอาไวรัสชนิดนี้เข้ามาติด
ครับ ครับงั้นถ้าเรามี
ครับ
A มี B มี C
แล้วก็มี C ครับ
ฮะเมื่อกี้นี้คุณเอ็มพูดถึงเรื่องการติด
ครับ
การเป็น แล้วเราจะติดเราจะเป็นได้ยังไงอะครับอย่างผู้ชมรายการอยู่ที่บ้านเนี่ย มันติดทางลมหายใจได้ไหมหรือว่ามันต้องเดินผ่านออกซิเจนแล้วมันก็ติดเข้ามาเลยอย่างเงี้ยครับ
ผ่านออกซิเจนเลยนะฮะก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับการติดเชื้อไวรัสนะฮะในปัจจุบันกับกลุ่มไวรัสตับอักเสบเนี่ยก็จะมีสองส่วน
ครับ
นะครับ ในส่วนของชนิด B ชนิด C เนี่ยหลักๆก็จะเป็นการติดทางเลือด
ครับผม
นะครับแต่ว่าชนิด A เนี่ยจะเป็นการติดทางน้ำลายอย่างเดียว แต่ณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่า มนุษย์เราเนี่ยก็ปรับตัวในเรื่องของการรักษาตัวเองหรือว่าการทานยาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ชนิด B เนี่ยมีการพัฒนาทำให้มีโอกาสติดทางอาหาร ได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของณปัจจุบัน
อืม ครับ
ซึ่งเพิ่งเกิดมาได้มันไม่นานนะครับ
เอาหมายความว่าตอนนี้ไวรัส B เนี่ยสามารถติดทางอาหารได้แล้ว
ได้ครับแต่ว่า ผมต้องใช้คำว่าแต่โดยอุบัติการณ์เนี่ยมันยังน้อยอยู่
อ๋อคือเชื้อมันยังไม่ได้พัฒนาถึงขนาดกระโดดช่องเพิ่มช่องทางการติดต่อ
นะฮะ ทุกครั้งใช่แต่ว่าก็มีโอกาส
ครับงั้นเราลองมาโฟกัสกันที่ไวรัส B
ครับ
เนาะเพราะว่าผมจะได้ยินคนพูดถึงไวรัส B กันเยอะมาก
ครับ
ช่องทางการเป็นไวรัส B มีอะไรบ้างครับ
จากการติดไวรัส B เนี่ยก็คืออย่างที่เรียนว่าโดยตรงเนี่ยก็คือทางเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดถึงการติดทางเลือดง่ายๆก็คือ1เพศสัมพันธ์
เพศสัมพันธ์ แบบเอดส์เหรอครับ
แบบเอเลยหลักๆเลยนี่คือเพศสัมพันธ์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ในเรื่องการใช้สิ่งของร่วมกัน ถ้าเป็นกลุ่มคนที่ติดยาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้เข็มร่วมกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของการที่อยู่บ้านร่วมกันหรือว่าทำงานในที่ออฟฟิศเดียวกันหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะมีติดจากการที่แบบใช้แก้วใบเดียวกันแต่ปรากฏว่าริมฝีปากเป็นแผลมีเลือดมีคราบเลือดติดอยู่
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกก็คือติดทางเลือดแล้วพอตัวเราเนี่ยทานเข้าไปซึ่งเราก็มีแผลที่ปากเหมือนกัน
ครับ
นั่นก็ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสติดได้
แล้วอย่างนี้เท่ากับว่า สมมุติถ้าเพื่อนร่วมงานผมเป็นใช่ไหมฮะแล้วเขาไปดื่มน้ำโดยใช้แก้วเดียวกันกับผม
ครับ ครับ
เขาดื่มก่อน
ครับ
แต่ผมไม่ได้เป็นแต่เพื่อนเป็นเขาไปดื่มก่อนแล้วผมอะตัวเองเนี่ยผมมั่นใจเลยผมไม่มีแผลในปากแล้วผมก็แต่เขาเป็นเขามีเชื้ออยู่ใน
ครับ ครับ
ขอบแก้วงั้นใช่ไหมครับ
ขอบแก้วครับ
แล้วผมยกดื่มไปเลยผมกลืนเชื้อไวรัสลงไปในท้องเนี่ยผมเป็นไหม
คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้เป็น
อ๋
จริงๆเราไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นฮะ
อ ครับงั้นก็เรียกว่ามีทางติดทางเลือดอย่างเดียวทางด้านอื่นไม่มี
ใช่เป็นช่องทางหลักครับ
ครับครับแล้วทีนี้นอกจากในเรื่องของการติดแล้วเนี่ยมันมีประเภทอะไรบ้างครับในเรื่องของไวรัสตับอักเสบครับ
ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับการตรวจเช็คเรื่องเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบนะครับณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการดูในเรื่องของการติดเชื้อนะฮะ
ครับ
แล้วก็ภูมิคุ้มกันแล้วก็การเป็นพาหะ
ครับ ครับโอเคท่านผู้ชมครับ ครับงั้นเทปแรกนะครับก็ให้ทุกท่านได้รู้จักว่าไวรัสตับอักเสบมีอะไรบ้างนะครับ A B C D อะไรพวกนี้นะฮะในครั้งต่อไปนะครับเราจะมา ฟังกันว่าเชื้อภูมิแล้วก็พาหะมีเราจะดูแลหรือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นอะไรประเภทไหนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอเคงั้นเทปนี้ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขภาพดีๆ ที่ดูแลได้ด้วยตัวคุณเอง Health Lab ทุกขั้นตอนถูกต้องตามหลักกระทรวงสาธารณสุข เริ่มต้นการดูแลร่างกายของคุณอย่างจริงจังวันนี้ เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียอีกมากมายในอนาคต โทร 032-515-920 วาวด้า เครื่องสำอางออร์แกนิกจากธรรมชาติ 100% แป้งออร์แกนิก Baby Powder by วาวด้า ผลิตจากแป้งข้าวเจ้า 100% ไม่ใส่สีและน้ำหอม จึงเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาสิวและผิวแพ้ง่ายเช่นคุณ ร้านขายยาเจี้ยนตึงทุกสาขา ปวดหัววิงเวียนศีรษะต้อง GIC by G Natural
วาลด้า ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100%อีกหนึ่งเทรนด์เครื่องสำอางแนวใหม่เพื่อผิวคุณ วาลด้า Organic Almond Butter Almond Butter ได้มาจากเม็ดอัลมอนด์สกัดโดยวิธีบีบเย็น ส่วนผสมประกอบด้วย almond butter 100%ใช้ทาริมฝีปาก หรือใช้แต้มเฉพาะจุดที่แห้งกร้าน วาลด้า Organic Shea Butter balm ที่ได้มาจาก shea butter บริสุทธิ์ 100%สามารถซึมซาบสู่ผิวได้ดี และยังป้องกันรังสี UV ใช้ทาริมฝีปากหรือทุกส่วนของร่างกาย วาลด้า Organic Loose Powder ผลิตจากแป้งข้าวเจ้า 100%ที่ผ่านกระบวนการผลิตและฆ่าเชื้อโดยสกัดเอาโปรตีนออกแล้ว ใช้ทาหลังจากการรองพื้นทำให้หน้าไม่มันตลอดทั้งวัน Organic Baby Powder แป้งเด็กผลิตจากแป้งข้าวเจ้า 100%ผ่านกระบวนการผลิตและฆ่าเชื้อโดยสกัดเอาโปรตีนออก สามารถดูดซับความมันได้ดี ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ สนใจโทร 088-159-9474 หรือ www.walda.ibuy.co.th
และพบกับบริการใหม่ Beauty Delivery ที่จะส่งของให้คุณถึงมือ สามารถชำระเงินปลายทางได้ โดยโทรสั่งซื้อได้ที่ 032511228 เฉพาะในเขตพื้นที่หัวหินเท่านั้น หาซื้อได้ที่ร้านขายยาเจี้ยนตึงตรงข้ามตลาดฉัตรชัย ร้านขายยาเจี้ยนตึงสาขาชายทะเล ร้านขายยาเจี้ยนตึงภายในเจี้ยนตึงซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาบ่อนไก่